สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวว่ารัฐบาลของอังกฤษนั้นได้มีการออกรายงานวิเคราะห์ฉบับใหม่ ว่าถึงการเป็นพันธมิตรระหว่างรัสเซียกับจีนทำให้โลกนั้นตกอยู่ในอันตรายไร้ระเบียบและก็เกิดความแตกแยกโดยเนื้อหาตอนหนึ่งของแผนการทบทวนการบูรณาการด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของอังกฤษฉบับปรับปรุงซึ่งมีความยาวทั้งสิ้น หกสิบสาม หน้ามีเนื้อหาเกี่ยวกับความท้าทายที่เป็นผลจากการยกระดับความร่วมมือในทุกมิติระหว่างรัสเซียกับจีน ซึ่งในรายงานฉบับนี้ระบุเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าการร่วมมือระหว่างรัสเซียกับจีนนั้นเป็นทั้งภัยคุกคามภายนอกและเป็นภัยคุกคามเชิงระบบต่อทั้งอังกฤษต่อสหภาพยุโรปและต่อระเบียบโลกในภาพรวมทั้งหมดด้วยนะครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีริชี ซูแนกผู้นำของอังกฤษนั้นได้เป็นผู้ที่เขียนคำนำในรายงานฉบับนี้มีเนื้อหาส่วนใหญ่ประณามการเปิดปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนซึ่งบอกว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายร่วมด้วยกับการใช้พลังงานและก็อุปทานอาหารของโลกนั้นเป็นอาวุธในการต่อรองใช้เป็นอาวุธในการข่มขู่คุกคาม นอกจากนั้นก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของนิวเคลียร์ ขณะเดียวกันในเวลาที่จีนนั้นก็แสดงออกอย่างก้าวร้าวโดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลจีนใต้รวมถึงช่องแคบไต้หวัน การดำเนินการของทั้งสองประเทศนั้นริชี ซูแนกก็เขียนเอาไว้ว่ามันทำให้โลกนั้นตกอยู่ในอันตรายแล้วก็เกิดความไร้ระเบียบและก่อให้เกิดความแตกแยกด้วย นอกจากนี้ในเนื้อหารายงานนั้นยังระบุเกี่ยวกับเรื่องของภัยคุกคามจากอิหร่านและก็จากเกาหลีเหนือพร้อมทั้งมีการเสนอแผนเพิ่มการใช้จ่ายงบประมาณด้านความมั่นคงของอังกฤษเพิ่มอีก ห้าพัน ล้านปอนด์ตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆเนี่ยครับ เกือบ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทภายในระยะเวลาอีกสองปีข้างหน้า และมีการเพิ่มสัดส่วนการใช้จ่ายงบประมาณกลาโหมให้มีสัดส่วนต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่าต่อ จี ดี พี จากเดิมที่ใช้อยู่เนี่ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั้นให้เพิ่มไปเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับสิ่งที่ทางด้านผู้นำของอังกฤษนั้นเนี่ยครับได้มีการออกเนื้อหา ในรายงานฉบับนี้ขึ้นมาและก็เป็นการกล่าวพาดพิงไปยังรัสเซียกับจีนเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นสามารถของบประมาณเพิ่มเติมเนี่ยครับในการเอาไปใช้ด้านความมั่นคงนะครับแต่ก็ไปกล่าวหาว่าจีนกับรัสเซียนั้นกลายเป็นภัยคุกคามแล้วก็เป็นผู้ที่ทำลายโลกในเวลานี้สร้างความแตกแยกในโลกเวลานี้นะครับก็ต้องรอดูว่าทางฝากฝั่งของจีนนั้นเนี่ยจะออกมาตอบโต้กับประเด็นนี้อย่างไรต่อไปในฝากฝั่งรัสเซียก็เช่นเดียวกันซึ่งก่อนหน้านี้รัสเซียนั้นเคยออกมาพูดเนี่ยครับว่าหากว่าอังกฤษเองหรือว่านาโต้เองนั้นส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครนพวกเขามีโอกาสที่จะใช้เรื่องของหัวรบนิวเคลียร์โพไซดอนทำลายอังกฤษได้เช่นเดียวกันครับ